สวัสดีครับ เรามาเจอกันใน step ที่ 25 นะครับ step นี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ K-jump ก็สอนมาหลายคลิปแล้ว ไอ้หลอดสอน K-jump เนี่ย หรือว่า Ghost Step เนี่ย มันก็ แล้วคลิปเก่าๆก็โดนลบไป ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการแบบ K-jump แบบ K-jump มี2แบบนะครับ แบบถือปืนอยู่แล้วก็โดดไปเลยไกลๆเลย กับแบบ ถือมีดมาแล้วสลับเป็นปืนแล้วก็โดดไปไกลประมาณนี้ครับ ก็มี2แบบ เดี๋ยววันนี้ครับจะสอน2แบบเลย เอาแบบแรกก่อน ก็เลยเข้าไปในห้องเลยครับ โอเค ให้ดูตัวละครผมนะครับ ผมจะชื่อตัวนี้นะ ตัวละครผมนะ Neo ES แล้วก็ลบนะครับ Van Gogh นะครับ แคน Neolution eSport นะครับ โปรไฟล์ผมพิมพ์อย่างนี้นะ โอเค ถ้าเกิดเห็นแล้วก็ ระวังตัวปลอมนะครับ ตอนนี้มีคนปลอมชื่อผมเยอะมาก เอาไปหลอกกับเด็กๆ หลอกขายโค้ดปืน อะไรพวกนี้ หลอกขายไอดี ผมเป็นตัวละครเดียวนะ ส่วนในเกมผมก็จะไม่คุยกับใครด้วย ถ้าเกิดทักในเกมอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยตอบ ก็ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็ให้ถามที่ Fanpage หรือว่าถามที่ Facebook นะครับ Facebook ผมก็อยู่ LINK ก็อยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลยครับ ในรายละเอียดคลิปข้างล่าง YouTube อะครับ ก็จะอยู่ใน ตรงในส่วนนั้น ก็สามารถดูลิงก์ของจริงได้ จะได้ไม่โดนเฟซปลอมหลอกนะครับ ถ้าเกิดกดลิงก์จากในใต้ YouTube เข้าไปมันจะไปโผล่ที่เฟซจริงได้เลยครับ ถ้าเกิดพิมพ์หาชื่อผมใน หาชื่อเฟซผมใน Facebook อะ ชื่อเฟซมาตั้งซ้ำกันได้ครับ เฟซปลอมก็ตั้งชื่อเหมือนกันได้ รูปก็เหมือนกันได้ มันก๊อปรูปแป๊บเดียวนั่นนะครับ คลิกขวาที่รูป ก๊อปปี้ไปวางไว้ในเครื่องมาแล้วก็อัปโหลดขึ้นมาใหม่ แค่นั้นเอง ไม่ยากครับ ทำเฟซปลอม แต่ถ้าเกิดอยากจะไม่โดนไม่อยากโดนหลอกครับ ก็ให้กดลิงก์จากใต้คลิปใน YouTube ได้เลยครับ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องแล้ว ก่อนอื่นนะครับ วิธีการฝึกแบบขั้น basic พื้นฐานเลยครับ ผมจะสอนวิธีการกระโดดแบบ ถือมีดแล้วค่อยสลับเป็นปืนแล้วกัน อย่างแรกที่เอา PSG 1 มาเพราะว่าปืนมันหนักครับ มาได้เห็นความต่างชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดเราวิ่งธรรมดาครับจะช้ามากครับ แต่ถ้าเกิดเราโกดไป เห็นไหมครับ มันจะไวครับ วิธีการกดวิธีการฝึกแรกๆครับ ให้เรากด WA ครับวิ่งไป เสร็จแล้วครับจังหวะที่เราจะกดนั่งครับจังหวะที่เราจะกดนั่ง ให้ปล่อย WA ไวๆครับปึ๊บ อยู่อย่างเงี้ยครับถ้าเกิดไม่ติดครับมันไม่ work ครับเอาใหม่ครับปึ๊บ ปึ๊บอยู่อย่างเงี้ยครับ ปึ๊บ ติดละ วิธีการให้ทำให้ติดง่ายของผมก็คือการสะบัดเมาส์ครับสังเกตนะครับผมสะบัดเมาส์ ตอนแรกหันด้านขวาอยู่ ปัดมาซ้ายนิดนึง ติดแล้วครับ ก็ง่ายๆก็คือการกด WA ค้างนะครับวิ่งไปตะแคงข้างไว้แล้วกด Ctrl จังหวะที่เราจะกด Ctrl นะครับ เราก็ปล่อย WA ไวๆครับไม่งั้นมันจะ ไม่หยุดวิ่งครับ เขาจังหวะที่ขาเราแตะพื้นห้ามเลือกทิศทางโดยเด็ดขาดปุ่มเลือกทิศทางของผมในศัพท์ของผมก็คือว่าปุ่ม W A S D นะครับ ก็พอเรานั่งสไลด์ติดแล้ว ให้เรากด Space Bar ก่อน Space Bar กระโดด สังเกตนะครับที่ตัวละครผมด้านซ้ายมือล่างเนี่ยซ้ายล่างของหน้าจอเนี่ย ตัวมันจะนั่งตลอดเพราะผมกด Ctrl ค้างตลอด ผมก็กระโดด Space Bar กด Space Bar ในที่นี้ก็คือเพื่อให้เราจำอะไรอะความสูง น้ำหนักในการกระโดดของเราว่า มันกระโดดสูงแค่ไหนและเมื่อไหร่ที่ขาแตะพื้นให้เรากดจนชิน แล้วก็ปล่อย step ต่อไปก็คือว่าให้เรากด WA จังหวะที่ขาลอยอยู่กลางอากาศให้เรากด WA จังหวะที่ขาแตะลงพื้นให้เราปล่อย WA นี่ครับสังเกตนะครับปึ๊บ นะครับ ช้าๆฝึกเนิบๆครับต่อไปครับถ้าจะต่อไป WA ต่อติดเสานะครับเราก็เปลี่ยนนะครับ ให้กดเป็น WD แทนปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อย่างเงี้ยครับ ก็ ต้องใช้การฝึกสักระยะแหละครับกว่าจะชินนิ้วแรกๆก็ฝืนครับมันเหมือนกับฝืนการฝืนธรรมชาติในการเล่นนะครับ แต่เราฝึกจนชินแล้วมันก็ชิลนี่ครับ เราสามารถเลือกได้ครับจะไปทางไหนได้เลย เราจะกดเฉพาะตอนที่ขาลอยอยู่บนอากาศนะครับ ถ้าขาลงพื้นเมื่อไหร่ห้ามโดนปุ่มเลือกทิศทาง จุดสำคัญออกมาก็คือว่าเราต้องกด space bar ให้เป็นจังหวะนะครับให้เป็นจังหวะ ถ้าเราจับจังหวะได้ ถ้ากดเป็นจังหวะ นิ้วโป้งเรา จะมาลงที่ space bar ตามจังหวะของมันนะก็ตึก ตึก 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 ตึกอยู่อย่างเงี้ยครับตึก ง่ายๆครับจับจังหวะให้ได้ครับ แล้วมันก็จะคล่องตัวไปเองครับนี่ชนเสาครับชนเสาเสร็จ ถ้าเกิดเราไม่เสียสมาธิเราสามารถโดดต่อได้ครับ ถึงชนเสาชนอะไรก็ตาม ฝึกแรกๆก็ง่ายๆครับ ฝึกแค่มือเดียวก่อนก็ได้ตรงที่พื้นที่กว้างเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูใหม่ ปึ๊บ ผมฝึกตอนแรกๆนะ1 เดือนแรกของผมนะที่ผมมาฝึกมาก็คือว่าโดดรอบโกเนี้ย โดดวนรอบโก นะครับ ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดผมนะครับ เสียงคีย์บอร์ดผมจะเป็น คีย์บอร์ดแบบ Windows เสียงมันจะดังก็จะได้ยินเสียงกด spacebar ของผมนะครับ ชัดเจน จังหวะมันจะพอดีเป๊ะนะครับตึก ตึกตึกเป็นทำนองของมันนะครับ เสียงอันไพเราะนี้ในการ K-jump อันนี้คือการโดดแบบถือปืน การ K-jump แบบถือปืนแล้วก็โดดไปเลย ส่วนขั้น basic ง่ายๆอย่างเนื้อคือการถือมีด และเปลี่ยนเป็นปืน เราวิ่งมาเสร็จปั๊บ WA มาเสร็จปั๊บฟึบ spacebar ครับ จังหวะที่เรากด spacebar ฟึบให้เราเปลี่ยนเป็นปืน แค่นี้ครับ สำหรับผมนี่ก็จะตั้งปุ่มเปลี่ยนปืนนะครับ เปลี่ยนปืนแบบคีย์ลัดก็คือปุ่ม Q นะครับทำเหมือนเคาน์เตอร์เลยตอนเล่นเคาน์เตอร์ผมก็จะเล่นปุ่มนี้ ก็ง่ายๆ WA เสร็จปั๊บ spacebar ฟึบ ติดแล้วครับ แค่นี้เอง เทคนิคนี้ สามารถใช้ได้ทุกตัวละครครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว SAS หรือว่าเป็นหน่วยเก่าๆครับล็อก MC อะไรพวกนี้ ก็สามารถใช้เทคนิคการนี้ในการ K-jump ได้สำหรับคนที่ไม่ชอบหน่วย PSU หรือตัวละครใหม่ๆนะครับที่สามารถ ghost ได้ ก็สามารถใช้เทคนิคนี้เอาไปใช้ได้ ก็ลองให้ทำมาใช้อีกครั้งครับ ก็คือกด WA ค้างไว้ จังหวะที่เรากด Space Bar ปุ๊บ เอาใหม่ครับ เราวิ่งถือมีดครับปึ๊บ Space Bar ปึ๊บ Control สังเกตนะครับพอขาผมลงพื้นผมกด Control ตัวมันจะนั่งทันทีเพราะผมกด Control ตั้งแต่ตอนที่กด Space Bar พร้อมกันแล้ว สองปุ่มเดี๋ยวผมกดพร้อมกัน ดูใหม่นะครับ ปึ๊บ ติดแล้วครับ คือ มันจริงๆเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนปืนในจังหวะที่ เรา ในจังหวะแรกที่เรากดติดนะครับก็คือว่าง่ายๆก็คือกดไปปั๊บปึ๊บ ปึ๊บ ก็คือ เรากระโดดธรรมดาครับ spacebar โดดนั่งธรรมดาโดดนั่งธรรมดาโดดไปนั่งปึ๊บ โดดไปนั่งเสร็จปั๊บหยิบปืนขึ้นมาครับ ก็ติดเหมือนกันครับ เห็นป่ะครับ เราโดดไปธรรมดาครับถือมีดปั๊บ กระโดดไปนั่ง แต่จังหวะที่ขาแตะพื้นห้ามกดเลือกทิศทางนะครับจำไว้จังหวะที่ขาแตะพื้น กดหยิบปืนขึ้นมาครับฟึบง่ายๆครับหยิบปืนขึ้นมาโดดธรรมดาได้เลยนี่ก็จังหวะของหัวใจแล้วละ ตึก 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 ตึกอยู่อย่างเงี้ยครับ ฝึกง่ายๆครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดการวิธีการถือปืนแล้วกระโดดไปเลยนะครับ ต่อไปครับ step ต่อไปก็คือ วิธีการ ghost แบบวิธีการกระโดดแบบกด shift นะครับ step ghost step แบบกด shift นะครับ เรียก K-jump ghost step อะไรพวกนี้มันก็เป็นคำเดียวกันอะคือความหมายมันความหมายเดียวกันครับแต่อาจจะพูดคนละอย่างกัน ก็ผมเรียก แม่งวนกันหมดแล้วตอนนี้ โมซัวแล้วต่อไปครับ step ต่อไปก็คือวิธีการ กระโดดแบบกด shift นะครับจากเมื่อกี้เรากด control นะครับ ต่อไปกด shift เปิดฝึกแบบสอนแบบการถือปืนก่อน ก็ง่ายๆครับวิ่ง S ไปธรรมดาครับ ฟึบ ก็วิ่งธรรมดา shift ธรรมดา shift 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 วิ่งธรรมดาครับ A W A จังหวะที่เรากด shift นะครับให้เราปล่อย W A พร้อมกันครับ ติดแล้วครับ ถ้าเกิดพอติดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้มันจะวืบนิดนึงครับหน้าจอเสร็จแล้วเราก็ไปได้เลยครับ ก็ step เหมือนกันครับเหมือนกับ control นะครับกด shift ค้างไว้ครับ หรือถ้าเกิดเราเมื่อยนิ้วนางครับในการกด shift เราปล่อย shift ก่อนได้เลยครับปล่อย shift ไปเลยครับ ในนี้ผมปล่อยมือซ้ายออกจากคีย์บอร์ดแล้ว ทีนี้เราจะวางแค่นิ้วโป้งที่ spacebar กับ นิ้วชี้นิ้วกลางที่ WA ครับ2ปุ่ม ใช้แค่3ปุ่มนี้เท่านั้นปุ่ม shift control เราจะไม่ยุ่งแล้ว spacebar spacebar เดินหน้า spacebar เดินหน้า spacebar เดินหน้าอยู่อย่างนี้ครับ สังเกตนะครับมันจะไวกว่า control นะครับ เสียงทำนองเราจะไวขึ้นครับ แต่ ในการกด spacebar เราจะกดทำนอง คงที่เท่าเดิมครับ ระยะห่างในการกดก็ ระยะเวลากดเท่ากันครับ ตึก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 อยู่อย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเรา คล่องแล้วอ่ะเราจะรู้เองครับนิ้วเราเลยลงตามจังหวะเลยเหมือนเราตีกลองอะครับ ประมาณนั้น ต่อไปครับ การ step ต่อไปก็คือการ Ghost-jump แบบกด shift ในการถือมีดด้วย เราวิ่งมาถึงปั๊บปึ๊บ ขาลงพื้นหยิบปืนขึ้นมา แค่นั้นเองครับ ผมจะบอกครับผมเพิ่งรู้ตอนเมื่อกี้เองผมเพิ่งรู้เมื่อกี้เองว่า ในการสลับมีดเป็นปืนอะ เราไม่จำเป็นต้องถือปืนเราไม่จำเป็นต้องสลับปืนไวๆมาจังหวะที่ขาลงพื้นก็คือว่าเรากดวิ่งธรรมดาครับ WA ธรรมดา2ปุ่มเสร็จแล้วเราต้องการจะกดเราต้องการจะ ghost ละ เมื่อเราพร้อมปั๊บ เราปล่อย WA ครับฟึบ แล้วมากด space bar ให้มันกระโดดนะครับกระโดดไปข้างหน้าแค่นั้นเอง หรือว่าเราไม่จำเป็นต้องกดปล่อยพร้อมกันก็ได้อย่างเงี้ยติดแล้วเนี่ย แล้วหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็โดดธรรมดาเลยครับ อันนี้ผมกด เรียกว่ากด shift นะครับ คือว่ามันต่ำครับลองถ้าเป็น control นะครับ ฟืบ ฟืบนั่ง นั่งเสร็จหยิบปืนขึ้นมาครับฟืบ ได้แล้วครับแค่นี้เอง ง่ายๆครับ ผมจะ ขอสรุปสั้นๆอีกอย่างหนึ่งก็คืออีกสั้นๆแล้วกันในคลิปนี้นะครับ ก็วิธีการ K-jump แบบ control และก็แบบกด shift ในการ control ในการ K-jump แบบกด K-jump แบบ control ก็คือ การกด control ระหว่างที่ เรากด spacebar ระหว่างที่เรากดเนี่ยทำนองหัวใจนะอันนี้ทำนองกระโดดเนี่ย เรากด control ค้างไว้ครับ มันจะโดดได้สูงครับ ส่วนถ้าเราเปลี่ยนเป็นกด shift ครับสามารถเปลี่ยนได้เลยครับ ปล่อยมือครับ หรือว่าเราจะไม่กด shift ก็ได้ครับจริงๆ shift ไม่ต้องกดก็ได้ครับถ้าเรากด spacebar แล้วเดินหน้า spacebar เดินหน้าอย่างเงี้ยมันก็เท่ากับ shift อยู่แล้วครับ กดแค่จังหวะแรกให้มันติดแค่นั้นเอง แต่ถ้าง่ายๆก็คือง่ายๆง่ายสุดก็คือสำหรับคนที่ฝึกแบบถือปืนแล้วโดดไม่ได้อะบางทีมันฝืนธรรมชาติเกินไปแบบ ความอดทนเราน้อยอะเราต้องการเก่ง แบบไม่สุดเก่งแบบไม่สุดก็คือว่า ถือมีดปั๊บวิ่งธรรมดาครับวิ่งธรรมดา WA ธรรมดาแล้วกด spacebar ฟึบ อยู่เฉยๆครับเปลี่ยนสลับปืนขึ้นมาครับหยิบปืนขึ้นมากดเลขหนึ่งหยิบปืนขึ้นมา spacebar เดินหน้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 าอยู่อย่างเงี้ยครับ แค่นี้เองง่ายๆครับก็ K-jump ได้เหมือนกันครับสามารถนำไปใช้ได้กับทุกตัวละครนะครับอย่างนี้ ในการถือมีดและให้มันไม่ทำให้มันติดเนี่ย แต่สำหรับคนที่ต้องการแบบว่าขั้นสูง advance ก็คือการถือปืนแล้วโดดได้เลยก็ต้องทำเป็นขั้นตอนอย่างนี้ครับ ฟึบ เสร็จละ ถือปืนละเมื่อกี้ถือปืนแล้วเรียบร้อยละ หรือว่าลองอย่างหนึ่งครับ ต้องการ ศัตรูอยู่ตรงเนี้ย ศัตรูอยู่ตรงนั้นครับต้องการอยู่ตรงหลังกำแพงแล้วกดได้เลย ก็ต้องกด control ไวๆครับ control และ spacebar ครับ ปึ๊บติดละ เนี่ยครับ ในคลิปนี้ผมก็อาจจะสอนแบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ก็คร่าวๆอ่ะน่าจะพอเข้าใจอ่ะจริงๆถ้าเกิดแบบว่า เข้าใจภาษาคนนะก็น่าจะทำได้คลิปเนี้ย สอนแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้ววิธีการทำแบบง่ายๆคือ control วิ่งธรรมดาปั๊บ แล้ว control ให้มาติดสไลด์อ่ะ ติดสไลด์ละแล้ว spacebar เดินหน้า spacebar เดินหน้าโดยที่ตัวเรายัง control อยู่กด control อยู่ แค่นี้เองครับ ส่วนต้องการใครต้องการแบบอยู่หลังกำแพงกระโดดได้เลยก็คือในการกด Control พอจังหวะที่เรากด Control ปั๊บ ฟึบเรากด Space Bar พอเราต้องการกระโดดนะ ฟึบ Control Space Bar แล้วก็กดเลือกทิศทางครับ จังหวะที่ขาลอยอยู่บนอากาศเลือกทิศทางได้ทันที ทุกอย่างต้องไวครับ แค่นั้นเองทุกอย่างต้องไวไวมาก สำหรับคนที่จะมาถึงขั้นเนี้ยขั้นอยู่หลังกำแพงกระโดดอย่างเงี้ยได้เลยอ่ะก็ต้องฝึกขั้น basic มาก่อน ขั้น basic ต้องคล่องก่อนครับในการกดสไลด์ครับเนี่ยนั่งสไลด์ติดแล้ว control ติดแล้วครับ ผมฝึกจนชินแล้วไง ถ้าจะให้เราจำ ระยะห่างในการกด spacebar ระยะเวลาที่เรากดอะ ทำนองของมันอะถ้าเราเกิดเราจำได้ขึ้นใจแล้วอะจำจนนิ้วเราชินแล้วอะมาทำถึงขั้นต่อไปขั้น advance จะง่ายขึ้นมากครับ ก็ผมแนะนำให้มาฝึกกระโดดรอบโกตรงเนี้ย ฝึกกระโดดคนเดียวไปเรื่อยๆก่อน เอาจริงๆครับการฝึกครับ อยู่ที่การฝึกฝนของเราครับไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดครับเอาจริงๆก็ต้องผ่านการฝึกมาทุกคนครับ ผม วางนิ้วชี้ไว้ที่ W นะผมเล่น ที่ผมบอกสอนเมื่อกี้ก็คือกดนิ้วชี้ W ที่ W คือคนปกติเขาจะกดนิ้วกลางไว้ที่ W นะครับแต่คนก็มีหลายคนเหมือนกันผมเจอหลายคนเหมือนกันผู้เล่นแบบเก่งๆหลายๆคนก็กดใช้นิ้วชี้ที่ W เหมือนกันแต่มันจะไม่สามารถมันเป็นจุดบอดนะครับที่ไม่สามารถกดโกดด้านขวาได้ มันจะกดได้แต่ด้านซ้ายอย่างเดียว สังเกตครับผมจะไม่ค่อยกดด้านนี้ครับ เพราะว่ามันกดไม่ได้ครับผมวางนิ้วชี้ไว้ที่ W แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่กดนิ้วกลาง W ครับ มันก็กดทางขวากดทางซ้ายผิวมากกว่าครับ มันจะเก่งกว่าตรงนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราไม่คล่อง ด้านขวาแล้วก็มาด้านซ้ายอย่างเดียวครับ สำหรับ step นี้ครับก็สอน K-jump Ghost-jump Ghost Step นะครับก็ผมเรียก3ชื่อเลย มันก็ความหมายเดียวกันอะแต่ผมพูดให้ทุกคนเข้าใจพร้อมกัน ให้ทุกคนเข้าใจเหมือนกันก็แค่นั้นเองง่ายๆก็ คงขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ